สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปที่ University of Hertfordshire ที่ตั้งอยู่ในเมือง Hertfield ห่างจากลอนดอนเพียงแค่ 25 นาทีเท่านั้น เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบความวุ่นวาย แต่ก็ยังเดินทางสะดวก รวมถึงมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าลอนดอนแน่นอน เริ่มต้นวันเราก็มาซื้อกาแฟ ก่อนที่จะไปเดินทัวร์มหาลัยกัน มหาวิทยาลัยมีทั้งหมด 2 แคมปัส ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ College Lane ที่นี่มีนักเรียนกว่าจาก 100 ประเทศทั่วโลก มีตึกที่ทันสมัย มีแลบและอาคารเรียนสายวิทย์ขนาดใหญ่ รวมถึงมีห้องสมุดขนาดใหญ่ที่เหมาะกับการพักผ่อนและการค้นคว้าข้อมูลมาก ๆ มหาวิทยาลัยมีบริการรถบัสฟรีสำหรับนักเรียน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่แคมปัสที่ 2 The Havilland ถึงมหาวิทยาลัยจะตั้งอยู่นอกลอนดอน แต่ก็ครบครันทั้งสายวิทย์ สายอาร์ต และสาย business ที่นี่มีทั้ง sport club ขนาดใหญ่ โรงอาหารและคาเฟ่ที่ทั่วถึงสำหรับนักเรียนที่แคมปัสนี้ก็มี
และ
Learning Resources Center หรือห้องสมุดขนาดใหญ่ที่เหมาะแก่การเรียนรู้เช่นกัน รอบมหาวิทยาลัยยังมีร้านอาหารและ shopping mall ให้นักเรียนได้ใช้ชีวิต
ใครที่อยากเรียนต่อแต่อยาก save cost และไม่ชอบความวุ่นวาย แนะนำที่นี่เลย